แขวนภาพถ่ายไว้ในบ้านมลาอิกะฮ์จะไม่เข้าบ้านจริงหรือไม่ภาพถ่ายอะไร ต้องดูประเภทมัน ภาพถ่ายอะไรภาพถ่ายต้นไม้หรือทะเลหรือว่าเกาะ หรือว่าภูกระดึงหรือว่าอะไร คือถ้ามันเป็นภาพวาดน่ะวาดวาดเหมือนน่ะภาพวาดเหมือนน่ะอย่าไปแขวนก็เท่านั้นแหละ แล้วก็มลาอิกะฮ์ไม่เข้าบ้านนะเพราะเหตุข้อนี้ข้อเดียวใช่ป่ะไม่ใช่มีเหตุข้ออื่นอีก เช่นคนคนในบ้านนั้นมีจุนุบ คนในบ้านนั้นมันมีจุนุบ เออ ไม่ยอมอาบน้ำยกหะดัษหรือว่าไม่ ไม่ไปอาบน้ำละหมาดเอาไว้ก่อนยังไม่ได้อาบน้ำยกหะดัษนะสุนัตก็คือว่าให้ไปล้างแล้วก็อาบน้ำละหมาดไว้ ไออาบน้ำละหมาดตัวนั้นไม่ใช่ยกหะดัษนะแต่ว่าเป็นการลดระดับจุนุบมลาอิกะฮ์จะได้เข้าบ้านได้ มีอะไรอีก ไอ้ตูบ มีไอ้ตูบอยู่ในบ้าน จะไม่ไอ้ตูบ หมาน่ะดิ มีอะไรอีก มีปัสสาวะ ปัสสาวะที่ถ่ายลงภาชนะ อย่างก็ไอ้ไอ้ไอ้ถาดไอ้ถาดปัสสาวะเนี่ยไม่ล้างถ่ายใส่กระโถนเก็บเอาไว้ สกปรก นะ อย่างเงี้ยมลาอิกะฮ์ไม่เข้าบ้านมีต้องหลายข้อ มีมะซียัตในบ้านมลาอิกะฮ์เข้าบ้านไหม อะ มีมะซียัตในบ้าน ห่วงแต่รูปถ่ายอย่างเดียวแต่ปรากฏเปิดเพลงบึ้งบึ้งบึ้งบุ้มบุ้ม มลาอิกะฮ์ก็ไม่เข้าหรอกจ้ะ ใช่ป่ะ นะ ตกลงก็คืออะไรที่มันเป็นภาพเหมือนเนี่ยภาพเหมือนคนเนี่ย ก็อย่าไปติดไว้ในบ้านเอาออกซะ ทีนี้ปัญหาก็คือเขาเถียงกันว่ามันภาพวาดหรือภาพถ่ายเอาอีแล้ว ก็เราไม่สบายใจเราก็เอาออกซะเท่านั้นแหละ